ได้ข่าวว่าซื้อมาสามลำเลยติ เครื่องบินแอร์บัสนะ ต่อไปคอยดีใจนะว่าหมู่เจ้าซื้อมาเพื่อขนวัคซีนให้ชาวบ้าน
แม่นซั่นบ่ สูฮู้บ่ว่าเตียงบ่พอนี่
เตียงบ่พอมันเป็นเรื่องของกระเอ่อ กระกระทรวงหมอเด้ครับ กระทรวงทหารมีหน้าที่ซื้ออย่างเดียว และเครื่องบินเฮาสั่งมาแต่ปีก่อนครับ เทบ้านเพิ่นก็คัดค้านหมู่เจ้าซุปีนั่นละหมู่เจ้าบ่สมควรซื้อเครื่องบินเอ่อแล้วสิให้พวกผมซื้ออีหยังครับ
อืม คิดบ่ได้บ่พวกนี้อืม ตอนนี้เตียงบ่พอกับผู้ป่วยหมู่เจ้าสิเขานอนสาดรักษาซั่นบ่ บ่สิตนหมอซั่นบ่ฝากไว้ให้คิด คนป่วยมีซุมือ สงครามมีซุมืออยู่ซั่นบ่มีผู้ใดอาสาสิไปบอกนายพลอยู่บ่
ผมอาสาเองครับ
ฝากไปบอกเล่าเนี่ยว่า สิ่งที่เราควรซื้อ และกองทัพควรซื้อบ่แม่นรถถังแล้วก็พวกเครื่องบิน กองทัพควรซื้อลำโพงขนาดใหญ่เพราะกองทัพบ่เคย ได้ยินเสียงจากประชาชน กองทัพที่มีเกียรติคือกองทัพที่ยืนเคียงข้างประชาชนและกองทัพที่ยิ่งใหญ่ คือกองทัพที่ฟังเสียงจากประชาชนของตนเอง อืม แชร์ไปให้ถึงนายพลแล้วมาประกันตัวกูพร้อม